สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำขนมทานกันค่ะ ทำบัวลอยไข่หวาน เราปั่นใบเตยทำสีก่อนนะคะ ใช้ใบเตย เจ็ดถึงสิบ ใบ แล้วก็ใส่น้ำหนึ่งถ้วยตวง ปั่นให้ละเอียดค่ะ แล้วก็กรองน้ำออกมา เพื่อให้ได้สีเข้มข้นเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาตกตะกอนก่อน ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไป เราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ อันนี้ตกตะกอนแล้วค่ะ แยกชั้นกันแบบนี้ เนื้อสีก็จะอยู่ข้างล่าง เราจะใช้น้ำทั้งสองส่วนนี้เลยนะคะ น้ำใสๆข้างบนนี่ค่ะ เราเทออก เทใส่หม้อไว้ แล้วก็เหลือน้ำส่วนข้นๆไว้ประมาณ หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ ส่วนในหม้อเราก็เติมน้ำลงไปอีก แปดร้อย มิลลิลิตรค่ะ เอาไว้ต้มบัวลอยจะให้กลิ่นหอมโดยที่เราไม่ต้องใส่ใบเตยเลย น้ำต้มอันนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอีก หนึ่งร้อย กรัม เวลาที่เอาไปลวกแป้งบัวลอยกับทำไข่หวาน ความหวานจะได้ซึมเข้าเนื้อ แต่ถ้าไม่ชอบหวานไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เนื้อสีที่ตกตะกอนก้นถ้วยก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเอาส่วนนี้ไปผสมกับแป้ง เป็นสีเขียวธรรมชาติจากใบเตย เอาน้ำสีใบเตย หกสิบ มิลลิลิตร มาผสมกับกะทิอีก หกสิบ มิลลิลิตร เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วตวงแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ชามผสมค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เพื่อไม่ให้เนื้อแป้งจืดเกินไป แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ทีนี้ก็ใส่น้ำใบเตยลงไป อย่าใส่หมดทีเดียวให้ทยอยใส่ เพราะเราอาจจะใส่ไม่หมดก็ได้ ใส่ไปนวดไปจนแป้งจับตัวกันเป็นก้อน เรานวดก่อนค่ะ บางทีดูเหมือนแป้งแห้ง แต่ว่านวดไปแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ แต่ถ้าเราใจร้อน เห็นแป้งแห้งแล้วก็รีบใส่น้ำเลย อาจจะทำให้แป้งแฉะเกินไป ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะบางทีตาชั่ง แต่ละบ้านอาจจะไม่เที่ยงไม่ตรงกันนะคะ สัดส่วนของเหลวก็จะกะเอาประมาณนี้ก่อน อันนี้นวดจนแป้งจับตัวกันได้ดีแล้ว แล้วก็เพื่อให้แป้งมีความนุ่มเหนียวยิ่งขึ้น แล้วก็เวลาที่เราลวกเสร็จแล้วบัวลอยจะไม่อืดน้ำ เราก็จะแบ่งแป้งออกมาหนึ่งส่วนจากสิบส่วน หนึ่งส่วนอันนี้จากแป้งแห้งนะคะ แป้งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม หนึ่งส่วนก็สิบห้ากรัม ไม่ใช่แบ่งแป้งที่นวดแล้วออกเป็นสิบส่วน แล้วแบ่งออกมาหนึ่งส่วนมาต้ม อันนี้ไม่ได้นะคะ จะทำให้แป้งนิ่มเกินไป ตักเอาแป้งที่สุกแล้วขึ้นมานวดกับแป้งที่เรานวดค้างไว้ค่ะ นวดให้เข้ากัน แป้งที่ได้ก็จะเหนียวนุ่มขึ้นมากเลยค่ะ ยืดแล้วก็จะไม่ขาดจากกัน เอาแป้งมาคลึงให้เป็นท่อนยาวๆ แล้วแบ่งแป้งให้เป็นก้อนเล็กๆอีกทีหนึ่ง เอาก้อนนี้มาคลึงให้เป็นเส้นขนาดหนึ่งเซนติเมตร ขนาดที่เราปั้นหนึ่งลูกอะค่ะ แล้วก็มาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆกับอุ้งมือเรานะคะ เราใช้ปลายนิ้วแบ่งแป้งออกมา ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามขนาดที่เราทานค่ะ เราก็จะปั้นใส่จานนี้ไว้ ในจานนี้เราก็จะใส่แป้งแห้งไว้ กันติดกันค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกกับแป้งแห้งให้ทั่วเลยนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกัน แป้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ปั้นออกมาแล้วได้เนื้อบัวลอยหนึ่งกล่องแบบนี้ค่ะ เรามาทำอีกสีหนึ่งนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ใช้ฟักทองผสมค่ะ เอาฟักทอง หนึ่งร้อย กรัม มาแบ่งให้เป็นชิ้นบาง จะได้สุกได้ง่าย แล้วก็เอาฟักทองอีกส่วนหนึ่งมาหั่นให้เป็นลูกเต๋าขนาดหนึ่งเซนติเมตร อันนี้ก็จะเอาไว้เป็นเครื่องที่จะใส่ในบัวลอยนะคะ ได้แล้วเราเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ เข้าไมโครเวฟสองนาทีจนสุก ตอนเอาเข้าไมโครเวฟเราเอาฝาปิดด้วยนะคะ ไม่งั้นฟักทองจะแห้งจะไม่ฉ่ำค่ะ ตวงแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมใส่ชามผสม กับน้ำตาลทรายขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาเนื้อฟักทองขยำกับแป้ง ใส่กะทิลงไป เราเตรียมกะทิไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆใส่กะทิลงไป แล้วก็นวดผสม อันนี้ก็จะใช้กะทิแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใช้ไม่หมด ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับสีเขียวค่ะ ถ้าเราทำเยอะเราแบ่งไว้ทานเป็นมื้อๆ เก็บใส่กล่องแช่ช่องแช่แข็งไว้ แต่ตอนที่เราจะแช่ช่องแช่แข็ง เราต้องเอาแช่ตอนที่เม็ดบัวลอยยังมีแป้งแห้งเกาะอยู่นะคะ ถ้าเม็ดบัวลอยชื้น จะทำให้แป้งติดกันค่ะ เราพักแป้งไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ด้วยค่ะ แป้งจะได้ไม่แห้ง อันนี้เราก็จะแกะข้าวโพดไว้ใส่ในบัวลอยด้วยนะคะ จะใช้อย่างอื่นก็ได้ค่ะ อย่างเผือก อย่างมันม่วง แปะกล้วย อะไรก็ได้ค่ะ เฉาะมะพร้าวค่ะ ใช้มะพร้าวน้ำหอม เลือกมะพร้าวให้มีเนื้อ อย่าให้อ่อนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ทั้งเนื้อทั้งน้ำ ก่อนเฉาะเราก็เฉือนเปลือกออกก่อนค่ะ จะได้เฉาะได้ง่าย แล้วก็เวลาคว้านเนื้อก็จะได้ออกได้ง่ายๆด้วยค่ะ แยกเอาน้ำมะพร้าวใส่แก้วไว้ค่ะ หนึ่งลูกได้แค่นี้เอง มะพร้าวนี่เราใช้ หนึ่งถึงสอง ลูกได้นะคะ คว้านเอาเนื้อมะพร้าวออกโดยที่เราเอาช้อนตักซุป ช้อนแกงค่ะ คว่ำลง แล้วก็เอาปลายช้อนนี่ค่ะเสียบเข้าไปใต้เนื้อมะพร้าวที่ติดกับกะลา ดันช้อนขูดแซะเข้าไปค่ะ แซะเนื้อมะพร้าวให้หลุดออกจากกะลาให้ทั่วทั้งลูกเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลุดออกมาทั้งลูกแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็จะมีเปลือกกะลาอ่อนๆติดมากับเนื้อมะพร้าวแทน เราเอามีดมาเฉือนออกค่ะ อันนี้ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ได้เนื้อมะพร้าวแล้วค่ะ เราก็มาหั่นให้เป็นชิ้น ถ้าตรงส่วนที่เนื้อมะพร้าวหนา เราก็หั่นให้เป็นชิ้นบาง ถ้าอ่อนเราก็หั่นให้เป็นชิ้นใหญ่หน่อย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ เอากะทิมาเทใส่หม้อ อันนี้เราก็จะใช้กะทิกล่องนะคะ ใช้อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เอาน้ำมะพร้าว อันนี้ได้น้ำมะพร้าวมาแค่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่พอค่ะ เราจะใช้ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ อีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เราเอาน้ำไปล้างกล่องกะทินะคะ ก็จะดูขุ่นๆหน่อย แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เกลือป่นอีกเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ เพื่อให้น้ำกะทิดูข้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าด้วย ใส่สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็จะละลายแป้งก่อนใส่นะคะ เอาน้ำกะทิมาละลายค่ะ แป้งละลายดีแล้วเทรวมกับกะทิค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ทีนี้ก็ยกขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ ตั้งไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ต้มกะทิจนกว่าแป้งจะสุก แต่ต้องระวังอย่าให้กะทิเดือดนะคะ พอแป้งสุกแล้วก็จะคนหน่วงมือกะทิก็จะข้นขึ้น ได้แล้วนะคะ เราเอาเนื้อมะพร้าวใส่ลงไป ใส่ลงไปทิ้งไว้สัก สองถึงสาม นาทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟพักน้ำกะทิไว้ เอาหม้อน้ำเชื่อมใบเตยมาต้มให้เดือดค่ะ เดือดแล้วเอาบัวลอยใส่ลงไปต้ม เดี๋ยวอันนี้สุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมาเองนะคะ ส่วนสีเขียวๆนั่นก็จะเป็นสีของใบเตย เราช้อนออกค่ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป ความสุกมากน้อยก็ตามที่เราทานนะคะ บัวลอยสุกแล้วตักใส่ชามค่ะ ใส่เครื่องด้วย เครื่องของเราก็จะมีฟักทองกับข้าวโพด ตักน้ำเชื่อมใส่ลงไป ช้อนเอาเฉพาะแป้งบัวลอยใส่ลงไปในชาม น้ำเชื่อมในหม้อไม่ต้องใส่ เพราะว่าน้ำกะทิเรารสดีแล้ว ไข่สุกแล้วก็ตักใส่ชามลงไปค่ะ แค่นี้ก็ได้ทานแล้ว บัวลอยไข่หวาน หวานมันเค็ม แป้งนุ่มหนึบเหนียว อร่อยมากค่ะ ทิ้งไว้ก็ไม่อืดด้วยนะคะ อันนี้ก็ทิ้งไว้เจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะ บัวลอยยังไม่อืดเลย ลองทำทานนะคะ วันนี้คุณนายเข้าครัวเสิร์ฟบัวลอยไข่หวานแค่นี้นะคะ คลิปหน้าทำอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ